กราบสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเจ้าขามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผู้ข้าตอนสวยๆพี่น้องตอนนี้ก็สิสามโมงแลงแล้วพี่น้องจ๋า เนี่ย พี่น้องเห็นไหมอะไรคะอันนี้คือยำบักส้มโอเด้อพี่น้องจ๋ายำส้มโอมากินนำกันเลยจ้ายำส้มโอคุณแม่ เอฟ ซี เอามาฝากเด้อพี่น้องจ๋ามีส้มโอหลายลูกมากประมาณสองสี่ ส้มโอประมาณหกหน่วยพี่น้องจ๋าแล้วก็จะมีหน่อไม้เพราะมื้อก่อนเนาะค่อยบอกว่าอุ้ยอยากกินแกงหน่อไม้แต่ไม่มีเวลาได้ไปหา นี่จ้าหน่อไม้จ้าหน่อไม้ไล่เด้อพี่น้องเด้อ เนาะหน่อไม้ไล่ส้มโอ แล้วก็บักกอกไว้ตำบักหุ่งพี่น้องคุณแม่ เอฟ ซี เอามาฝากเนาะจากคุณแม่นารีเนาะจ้ามาฝากมื้อเช้านี้ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อคุณแม่จ้าให้คุณแม่อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อจ้าให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเฮ็ดหยังก็ให้ขึ้นเด้อจ้าค้าขายง่ายมือก็ให้ขึ้นให้ร่ำให้รวยเด้อจ้าขอบคุณขอบใจหลายๆคุณแม่มาหาผู้ข้าแต่ละเทื่อก็สิเอาของมาฝากตลอดเนาะค่ะแม่คุณแม่บางคลิปนี้อยู่กับบ่ต้องเอามาฝากเนาะคุณแม่เทื่อต่อไปเก่งใจคุณแม่จ๋ามาเล่นมาเว้ามาคุยนำกันก็ได้เนาะจ้าบ่ต้องเอาของมาฝากก็ได้ดอกคุณแม่เก่งใจนะเพิ่นมาแต่ละเทื่อเพิ่นก็สิเอาหั่นเอานี่มาฝากพี่น้องจ๋าเพิ่นเป็น เอฟ ซี มาจากช่องเฮือนใบสีพัชชานะพี่น้องแล้วเพิ่นก็มาติดตามช่องนี้อีกเป็นช่องใหม่ของเฮาเนาะจ้า เนาะเพราะว่าช่องเฮือนใบสีพัชชาเฮาเก็บมาได้สองปีแล้วพี่น้องจ๋าผู้ใดยังบ่ไปกดติดตามก็ฝากหน่อยเด้อเจ้าค่ะช่องเฮือนใบสีพัชชาเนาะเจ้าค่ะเป็นงานเกี่ยวกับใบตองเนาะพี่น้องเนาะแต่อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับชีวิตเฮาเนาะพี่น้องจ๋า บ่ฮู้ว่าพี่น้องสิได้ยินเสียงพัดลมบ่ตอนนี้ฮ้อนผู้ข้าก็เลยเปิดพัดลม <laughs> เนาะเอาบักส้มโอลงกันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ของคุณแม่มาฝากดีใจหลายพี่น้องจ๋าและกา ส้มโอนี่พี่น้องครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่จะกินยำส้มโอพี่น้องจ๋า จริงๆโอ้ยแมงวัน ครั้งแรกเลยแหละอืม เห็นแต่เขากินนะนะพี่น้องบ่เคยเอามายำกินจากเทื่อเคยกินแต่สดๆ อืม อืม แซ่บ แซ่บอีพี่น้อง จับกินเลย <laughs> ให้พี่น้องเห็นคักๆค่อยบุ้งว่าสิเอาวิธีไหนมาตั้งนะพี่น้อง ให้มันเห็นคักๆชัดๆอืม โอ้ยแมงวันก็ดี มาพี่น้องมากินน้ำกันพี่น้องจ๋าส้มโอนะบ่ได้เปรี้ยวมากนะพี่น้องเปรี้ยวหวานอร่อยมากเปรี้ยวหวานอ๋ออืม แซ่บนัว น้ำปลาชูรสน้ำตาล อืม แซ่บ ครั้งแรกในชีวิตค่ะ ครั้งแรกในชีวิตอีหลีที่กินยำส้มโอ เห็นแตะเขากินแล้วอืม อยากลองกินพี่น้อง ปกติกินส้มโอก็จะกินแต่แบบสดๆ ไม่เคยยำ อืม ไม่มีพริกป่น ก็เลยตำเผ็ดห้าวใส่พี่น้องจ๋า โอ้ยแมงวันก็ได้อืม อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บอีหลีบ่ได้แม่นว่ะแซ่บตัวหน้ากล้องแดงแซ่บอีหลี ส้มโอของเพิ่นนะออกเปรี้ยวหวานนิด เปรี้ยวนิดๆแล้วก็หวาน มันกลมกล่อมนะพี่น้องจ๋าแล้วก็ที่สำคัญบ่ขม คุณแม่เพิ่นบอกว่าเพิ่นมีสวนของเพิ่นเองเนาะ อืม แซ่บ ผัวค่อยต้องหมักแน่นอนเลยเนี่ย เพราะว่าผัวน่ะเป็นคนหมักกินแบบเนี้ย เปรี้ยวๆแบบเนี้ย แต่อันนี้มันเปรี้ยวไม่มากเด้อจ้ะ เปรี้ยวกำลังพอดีเลย เพราะว่าตอนลูกที่ผู้ค้ามายำนี่เป็นลูกเล็กพี่น้องจ๋าแต่เพิ่นเอามาให้เนี่ยลูกใหญ่นะเนี่ย มีแต่ลูกใหญ่ๆอย่างนี้เลย แต่ที่ผู้ค้าเอามายำน่ะเป็นลูกเล็กแล้วก็ยำแค่ครึ่งเดียว ไม่ได้ยำหมดเลย อันนี้ก็สิเอาไปฝากพ่อปู่หน่วยนึงเนาะจ้ะแล้วก็จะไปฝากน้องชายไอเซียนหน่วยนึงเนาะจ้ะ เนาะแล้วก็ฝากเอื้อยน้องแถวนี้แหละพี่น้องจ๋าเนาะก็บอกคุณแม่ก็จะไปฝากปั่นกันกินพี่น้องมันหลายหน่วยหลายกะ เนาะมีอย่างกระปั่นกันกินหนะพี่น้องจ๋าสิว่าอะไรก็ได้มันหลายหน่วยหลายเฮาก็กินบ่เบิดดอก อืม อืม ในความเป็นจริงก็ต้องหาโต๊ะมาตั้งประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เวลาค่อยถ่ายคลิปกินมันก็สิได้เห็นคักๆเนาะ เผ็ดอยู่ได้บัดนี้ พี่น้องเบิ่งคือสิบ่เผ็ดเผ็ดเด้อบักเผ็ดต่ำเอา พริกป่นบ่มีก็เลยตำพริกนี้ใส่เอาแซ่บ มื้อหลังสิเฮ็ดให้ผัวกินก่อน จริงๆพี่น้อง ไม่รู้ว่าผัวค่อยเคยกินหรือเปล่ายำ ปกติก็มีแต่กินสดๆเลยจ้ะแม่งก็จ้ำพริกเกลือที่เป็นพริกเกลือสีชมพูนะพี่น้องที่เขาขายนะ อืม อันนี้ใส่ชูรสใส่น้ำตาลลงไปแล้วโอ้สุดยอด ปลาแดกเยอะหน่อยนึง <laughs> อืม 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 เริ่มปวดแขนแล้ว อืม แซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า ใครไม่เคยกินเนาะก็ไปยำกินเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ชูรสใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลาแล้วก็ปลาร้านิดนึงพี่น้องจ๋า อืม โอ้ยแซ่บ ปกติบางเจ้าอะส้มโออะมันจะขมๆนิดนึงนะพี่น้องอันนี้ฮะ อันนี้ถือว่าโอเคนะบ่ขม ที่มันขมเพราะมันเป็นหน่วยอ่อนบ่ที่ผู้ข้าเคยกินด้วยแนวไหนพี่น้องหรือว่ามันเป็นน้ำพันธุ์มันบ่อันนะกับบุ้งคือกัน อืม เผ็ด อย่าว่าไม่เผ็ดนะคะ พี่น้องบอกสีสันคือสีบัวเผ็ดอืม พริกสิบเม็ดนะคะ คำใหญ่ๆเลย อืม เปรี้ยวหวาน แล้วก็มีความเค็มของน้ำปลานิดๆและ เสียงพัดลมก็สิดังเด้อพี่น้องเด้อ เปิดพัดลมอยู่ใกล้ๆล่ะ ว่าเผ็ด เผ็ดจริงๆน้ำก็ไม่ได้ออกมา เผ็ดมาก แล้วก็แซ่บแซ่บอีหลีพี่น้อง ส้มโอแล้วแซ่บ คำคุณแม่เบิ่งคลิปอยู่กะบ่ฮู้สิว่าใดๆเนาะคุณแม่เนาะนอกจากขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อ อืมเผ็ด บ่รู้สิแซ่บท้องบ่เพราะว่าบ่ได้กินข้าวก่อนพี่น้องจ๋า กินข้าวตั้งแต่เที่ยงตอนนี้ก็สี่โมงแลงละ มันก็น่าสิแซ่บท้องนิดๆ อืม แซ่บ ผ่านเมนูนี้พี่น้อง แซ่บ เทื่อหลังก็สิอันนี้ไหลผัวกิน หน่อไม้นี่ก็สิแกงแรงพี่น้องจ๋า หน่อไม้ไร้นี่ว่าจะแกงตอนเย็น จะแกงให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็จะอัดคลิปกินแกงหน่อไม้ด้วยเนอะพี่น้องเด้อ แกงหน่อไม้ไร้แซ่บๆมือแรง แล้วก็บักกอกไว้ตำบักหุ่ง บักกอกก็จะขึ้นไปเอามาจะใส่เนาะพี่น้องเนาะปุ่นนะ หลายหน่วยขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวใส่ซองฟิตไว้กินได้หลายเดือนพี่น้องจ๋า บักกอก ไว้ตำบักหุ่ง คลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจเบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเนาะจ้าสำหรับผู้ใดที่เบิ่งคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะผู้ข้าก็ฝากหน่อยเด้อจ้า ฝากพี่น้องกดติดตามนั่นเด้อจ้าให้ผู้ข้าได้ผ่านกดเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กับผิดพลาดอะไรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า